สวัสดีครับผม Kru Pank นะครับ และนี่คือ Dr. Sure Channel ครับ คลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นในเรื่องของการเขียน sub เพื่อที่จะนับข้อมูลในคอลัมน์ของ DataGridView ครับ มีนิสิตนะครับ ทัก inbox เข้ามาถามผมว่าการเขียนโค้ดเพื่อที่จะนับข้อมูลในคอลัมน์ของ DataGridView นะครับ มีวิธีการเขียนโค้ดยังไง โอเค เข้าไปดูกันเลยครับ ดรชัว ในการเขียนโค้ดหรือว่าการเขียน sub เพื่อที่จะนับข้อมูลในส่วนของ DataGridView นะครับ มีวิธีการดังนี้ครับ เริ่มแรกผมจะย้าย Label นะครับ ในส่วนของระบบสินค้าคงคลังนะครับ ไว้ด้านข้างแล้วกันนะครับ แล้วผมจะนับข้อมูลใน row ที่ 3 นะครับ การนับ row ของ DataGridView เขาจะนับจากด้านซ้ายมือนะครับ นับจาก 0 1 2 3 นะครับ ไม่ได้นับจากเลข 1 นะเขานับจากคอลัมน์ที่ 0คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 และคอลัมน์ที่ 3 นั่นคือจำนวนคงเหลือของสินค้าในสต็อกนั่นเองครับ จากนั้นนะครับวาดฟอร์มตามผมเลยก็ได้นะครับ ผมจะใช้ group box ในการจัดกรุ๊ปในส่วนของข้อมูลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมกำหนด ขนาดของฟอนต์ ให้เป็นขนาด 14 นะ เป็นไทยสารบัญ PSK อ่ะ ผมชอบใช้ฟอนต์นี้ฟอนต์นี้ผมว่ามันสวยดีนะครับ ตัวหนาขนาด 14 18 ดีกว่า 14 ดูเล็กไปนะครับ เอา 18 แล้วกัน โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเขียนเทคในส่วนของ Group Box ว่า จำนวนสินค้าในสต็อก จำนวน สินค้า คงเหลือนะจำนวนสินค้าคงเหลือแล้วกัน นะครับ จำนวนสินค้าคงเหลือเดี๋ยวจัดรูปแบบให้มันสวยงามหน่อย ในส่วนของฟอร์มนะครับของพวกคุณที่คุณออกแบบ คุณก็ทำการออกแบบ ฟอร์มในรูปแบบของคุณได้เลยนะเดี๋ยวผมจะขอออกแบบ ในลักษณะนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นผมเอา label นะครับเอา label มาเขียนข้อความหน่อยนะครับ เป็น จำนวนสินค้าทั้งหมด จำนวน สินค้า ทั้งหมด นะครับโอ้ย รู้สึกว่าจะสั้นไปนะโอเค เอาประมาณนี้กำลังดีนะครับ และก็ใช้ text box นะครับ ใช้ text box เพื่อมารับข้อมูลของจำนวนสินค้าทั้งหมด โอเคนะครับ text box ตั้งชื่อว่า txt นะครับ sum นะ sum stock นะครับ stock นะ txt sum stock นะครับนะให้ตั้งชื่อแบบนี้ก่อนนะนะครับ ให้โค้ดรันได้แล้วคุณค่อยไปตั้งชื่ออื่นนะครับ โอเค ส่วนข้อความสุดท้ายผมจะใช้คำว่าชิ้นแล้วกันนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกำหนดในส่วนของ right to left ในส่วนของ text box นะครับ ให้เป็นค่า yes แล้วกันนะ ก็คือให้ตัวอักษรมันอยู่ชิดฝั่งขวานะครับ จากชิดฝั่งซ้ายนะ ให้ชิดฝั่งขวานะครับ คุณจะกำหนดยังไงก็ได้นะครับ แต่ผมขอกำหนดอย่างนี้ก่อนนะครับจากนั้นเลื่อนตัวนี้มาหน่อยจะได้สวยๆ โอเค เดี๋ยวย่อลงหน่อยแล้วกัน เหมือนจะไม่สวยนะ <laughs> เนี่ยเวลาผมเขียนโปรแกรมผมจะจุกจิกอย่างเนี้ยนะครับ โอเค อ่ะ โดยรวมพอดีแล้วนะครับ โดยรวมพอดีแล้วชื่อของ text box ชื่อว่า txt sum stock นะครับมาคุณตั้งชื่อ text box ที่จะใช้ในการ sum จำนวนสินค้าของคุณนะครับ ชื่อ txt sum stock ไว้ก่อนนะครับ ไว้รันได้แล้วนะครับ คุณจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ละกันนะครับ จากนั้นไปในโค้ดที่ผมแชร์ไว้ใต้คลิปครับผมจะแชร์โค้ดไว้ 1 ลิงก์นะครับที่ใต้คลิปนะครับ เป็นโค้ดในส่วนของ frm product.vb นะครับ จะมีโค้ดใน sub ของ sum data นะครับ Copy โค้ดตั้งแต่บรรทัดที่ 1 จนถึงบรรทัดที่ 16 ครับ Copy มาเลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่โปรแกรม Microsoft Visual Studio ครับ จากนั้นไปในมุมมองของการเขียนโค้ดครับ แล้ววาง sub นี้ลงไปใต้ sub สุดท้ายนะครับ หรือวาง sub นี้ลงไปใต้ sub ใด sub หนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ใต้ sub สุดท้ายแล้วกันนะ โอเคนะครับ เราก็จะได้ sub เพิ่มมาอีก1 sub นะครับ ก็คือ sub sum data นะครับ อธิบายโค้ดนะ dim i as integer ก็คือกำหนดให้ i เก็บค่าของตัวเลขนะครับ โดยกำหนดค่าเริ่มต้นให้เป็น 0 จากนั้น dim sum total as double นะครับ เท่ากับ 0 ก็คือให้ตัวแปร sum total นะครับ เป็นชนิด double นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขมีค่าเริ่มต้นเท่ากับ 0 จากนั้นใช้คำสั่ง for ครับ for i เท่ากับ 0 to data grid view row count -1 ก็คือให้มีการ read ข้อมูลจาก data grid view ตั้งแต่ row แรกจนถึง row สุดท้ายแล้วลบด้วย 1 ก็คือ Row สุดท้ายจะเป็น row ที่ไม่มีข้อมูลนะครับ ดังนั้นเราจะลบด้วย 1 ก็คือให้ row ให้นับจำนวนข้อมูลตั้งแต่ row แรกจนถึง row ก่อนสุดท้ายนั่นเองนะครับ จากนั้นให้ sum total นะครับ บวกเท่ากับเห็นไหมครับ sum total บวกเท่ากับ cdbl นะครับ วงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วยชื่อ data grid view ของคุณนะครับ dot row dot i นะครับ dot i ก็คือ i ก็คือนี่นะครับ ก็คือมีการให้ i นั้นนับแถวเป็นแถวที่เท่าไหร่นะครับ นับข้อมูลใน row ไหนนับข้อมูลในคอลัมน์ไหนนะครับ นับข้อมูลในคอลัมน์ไหนนะคอลัมน์ที่3คอลัมน์ที่ 0 คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 และคอลัมน์ที่ 3 นั่นคือคอลัมน์จำนวนคงเหลือของสินค้านั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นก็ next ใช่ไหมครับ ก็คือให้มัน loop จนครบจำนวน พอ loop จนครบจำนวนเสร็จปั๊บนะครับ ให้ txt sum stock text เท่ากับ sum total นะครับ ก็คือให้ตัว txt sum stock ก็คือตัวนี้นะก็คือ txt sum stock ตัวนี้นะครับ เก็บค่าที่มีการ loop และการบวกค่าในส่วนของจำนวนสินค้าทั้งหมดนะครับ มาเก็บไว้ที่ txt sum stock นั่นเองนะครับ โดยผมจะคอมเมนต์ไว้ในโค้ดส่วนนี้จะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ ชุดแรกก็คือโค้ดในส่วนที่ไม่มีทศนิยมนะก็คือจะเป็นการนับ 1 2 3 4 5 ไปเลยนะครับ แต่โค้ดในบรรทัดที่ 118นะนั่นคือบรรทัดนี้นะ จะเป็นในส่วนของโค้ดที่มีการกำหนด format ของตัวเลขนะครับ ให้เป็น 1.00 หรือว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเป็น 1.00 อย่างนี้นะครับ แล้วนะครับแล้วหากมีการ error ก็ให้มีการ message box show ก็คือ show message box ขึ้นมานะครับ แล้วก็ show error ที่ระบบมีการ error นั่นเองนะครับ การจะใช้งานใน sub นี้นะครับ ก็ต้องมีการเรียกใช้งาน sub นะครับ ดังนั้นเราจะเรียกใช้งาน sub นี้ในส่วนของ sub ของการโหลดนั่นเองนะครับผมจะเรียกใช้ในส่วนของ conn.close นะคือบรรทัดสุดท้ายแล้วกันนะโอเคนะครับ เรียกใช้ sub ในบรรทัดสุดท้าย sub ชื่อว่า sum data ใช่ไหมครับ sum นะ sum data แล้วกด enter นะครับ จากนั้นไปทดสอบโปรแกรมกันไปทดสอบโปรแกรมกัน โอเค ในเบื้องต้นนะครับ เรายังไม่มีข้อมูลใน Data Grid View ใช่ไหมครับ ในช่องของ Text Box หรือว่า txt sum stock ก็จะเป็นค่าว่างอยู่นะครับ จากนั้นลองกดเรียกข้อมูลเข้ามาดูครับ นะครับ ในส่วนของ Text Box sum stock นะครับ หรือว่า txt sum stock ก็จะมีการรวมข้อมูลของสินค้า หรือว่าจำนวนคงเหลือของสินค้าทั้งหมดมาไว้ที่นี่นะครับ ลองดูนะครับ 48 บวก 24 บวก 60 บวก 36 บวก 72 และบวก 72 จะเท่ากับ 132 หรือไม่ นะ ลองดูนะครับ แต่ผมว่ามันเท่ากับตรงนี้แหละนะครับ ก็จะมีคำถามอีกว่า อาจารย์ครับ ถ้าผมต้องการที่จะรวมสินค้าบางอย่าง ผมต้องเขียนโค้ดยังไงนะครับ การที่จะรวมสินค้าบางอย่างใช่ไหมครับ เราก็ไปกำหนดโค้ดในส่วนของการค้นหาก็คือการ search นั่นแหละครับ โดยนะครับ ในส่วนของการค้นหาจะมีการกำหนดว่า select อะไรนะครับ select ข้อมูลอะไรจะค้นหาข้อมูลอะไรนะครับ from ก็คือ table ไหน และ where ด้วยเงื่อนไขนั่นเองนะครับเราใช้ where เป็นเงื่อนไข นะครับ ต่อมา ไปที่โค้ดของ sum stock ใหม่นะคือ sub ที่เราประกาศขึ้นนะครับ ในส่วนของโค้ดเนี่ยผมคอมเมนต์โค้ดไว้ชุดหนึ่งนะครับ ก็คือ โค้ดชุดนี้จะเป็นการแสดงตัวเลขเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาคอมเมนต์ออก แล้วจะคอมเมนต์บรรทัดนี้ไว้ อ่ะ ตรงนี้ชื่อ sum total นะsum total นะครับเห็นมัน error ไหมเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค แล้วผมจะรันโปรแกรมดูอีกรอบหนึ่งครับ และเรียกดูข้อมูลครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น 312.00 นะก็คือจะมีจุด00 ตามหลังนะครับ สามารถประยุกต์ใช้โค้ดชุดนี้ได้ในส่วนของการรวมราคาสินค้านะครับ เพราะว่า สินค้าบางรายการเขาอาจจะมีการเก็บสินค้าแบบ 3.50 28.5 เห็นไหมครับ 15.5 อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราต้องมีการกำหนด format ในการแสดงข้อมูลในส่วนของการรวมข้อมูลนั่นเองนะครับ ในโค้ดชุดนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ ผมต้องมีการกำหนดในส่วนของ txt sum stock ในตอนที่มีการโหลดขึ้นมา ก็ไปกำหนดในส่วนของ form load นะครับ เป็น txt sum stock นะ dot text นะครับ เท่ากับ 0นะ ก็คือกำหนดค่าแรกของ txt sum stock นะครับ เมื่อเปิดฟอร์มขึ้นมาให้เท่ากับ0จากนั้น copy code ชุดนี้อีกรอบนึงนะครับ แล้วไปวางในส่วนของ disconnected นะ Disconnected ก็คือศัพท์ในการ disconnect ฐานข้อมูล หรือว่ายกเลิกการเชื่อมต่อฐานข้อมูลใช่ไหมครับ แต่ผมเขียนให้มันมีการเคลียร์ข้อมูลใน Data Grid View ทิ้งนะครับ ดังนั้นเมื่อมีการเคลียร์ข้อมูลใน Data Grid View ทิ้ง ในช่องของ txt sum stock ก็ต้องมีค่าเป็น0ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับต้องมีการเขียนโค้ดกำกับในส่วนของ disconnect ให้ txt sum stock เท่ากับ 0 ด้วยนะครับ รันโปรแกรมอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ในส่วนของจำนวนสินค้าทั้งหมดก็ยังเป็นค่าของเลข0นะครับ แล้วเมื่อมีการเรียกดูข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับ ตัวโค้ดของ sum data ก็จะมีการรวมข้อมูลในช่องของจำนวนคงเหลือของสินค้า มาเก็บไว้ที่ txt sum stock นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโค้ดกลับไปเหมือน กลับไปเป็นชุดเดิมนะครับ ในส่วนของ private sub sum data นะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์บรรทัดนี้ไว้นะ บรรทัดที่ 122 ไว้ แล้วใช้โค้ดในบรรทัดที่ 121 แล้วกันนะครับ ซึ่งการนับจำนวนสินค้านะครับ เราจะไม่ใช้ทศนิยมนะ เราจะใช้เป็นจำนวนเต็มไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีเนื้อหาการสอนอยู่แค่นี้ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับ ที่ต้องการจะซักถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดรชัวครับ ขอบคุณครับ